รถ PPV เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะ โครงสร้างของตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ สีดำสวยดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวรองท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ใครมองหาตัวรองท็อปนะคะ ไมล์หลักหมื่นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสุดคุ้มให้แน่นอนนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวรองท็อปนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครมองหารถ PPV นะคะ รถครอบครัวโฉม All New นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ไมล์หลักหมื่นอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ ระบบความปลอดภัยนะคะ รอบคันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 082-704-3253 นะคะ ได้เป็น Isuzu mu-x นะคะ 1.9 ขับ 2 ปี 2021 นะคะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายที่ราคา 959,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.79 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีการตรวจรถให้เรียบร้อยเลยนะคะ 270 รายการแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รถ PPV 7 ที่นั่งนะคะ option ครบเครื่องตัวรองท็อปน้องป้ายแดงคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ ยางปี 2023 เลยนะคะ ได้ยางปีใหม่กันเลยนะคะ แม็กสีเทานะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้แม็กขอบ 18 มาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้พร้อมเลยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกัน ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามือจับจะได้แบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยทุกอย่างมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาต่อเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำเขามีมาให้ครบเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตหรือโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ภายในคือกว้างขวางนะคะออปชันฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ นี่ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 68,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนมาให้หน้าจอสวยๆแบบนี้ได้เป็นหน้าจอ Android มาให้เลยนะคะแอร์นะคะได้เป็นแอร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาให้นะคะเบรกมือปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าระบบกันลื่นทุกอย่างเขามีมาให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยครบเครื่องแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้นะคะป้ายแดงขายเป็นล้านเลยนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 959,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 18,000นะคะ คุณลูกค้าจัดยอดได้เต็มด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆเลย 2.79 แล้วก็มีการตรวจรถให้อีก 270 รายการด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดนะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะเขาติดแอร์รอบคันมาให้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ทุกอย่างเขามีมาให้ครบมาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้นะคะ รถ PPV 7 ที่นั่งคันนี้หนูบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้า ภายในสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มีลำโพงด้านข้างทุกอย่างมีมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็กหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ของ Isuzu ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งยางปี 2023 นะคะแม็กสีเทานะคะแม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวไร้ฝ้านะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เลยนะคะ สามารถพับเบาะในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังได้นะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตหรือชุดไฟท้ายของเขาของแท้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายของแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนหรือขยับมาเลยนะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ แล้วก็ชุดไฟท้ายของเขาของแท้นะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV option ครบเครื่องแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2023 แม็กสีเทาแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับพี่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของโครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะรอยขนแมวนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบความปลอดภัยรอบคันกันเลยนะคะ ใครที่มองหารถ PPV 7 ที่นั่งตัวรองท็อปนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Isuzu D-Max ขอโทษค่ะ Isuzu mu-x นะคะ 1.9 Elegant นะคะ ปี 2021 ได้เป็นขับ 2 มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะ ระบบความปลอดภัยรอบคัน option ครบเครื่องจัดเต็มตัวรองรับแบบนี้นะคะ ป้ายแดงขายเป็นล้านนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 959,000 บาทนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพรายละเอียดใด ๆนะคะ ลูกค้าเห็นว่าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องให้จับเต็มๆให้กับพี่ๆทุกท่านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงนะคะจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ของเก่าก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะเพจเช็คได้เลยนะคะ จากศูนย์ Isuzu Motor นะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ สปริงตัวน็อตต่างๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ จุดแต้มสีต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตในส่วนของฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะคะ น้ำมัน power ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวพิงมีการส่วนลดให้อีก 270 รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Isuzu mu-x นะคะ 1.9 ขับ 2 นะคะ ปี 2021 นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 959,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครที่มองหารถ PPV 7 ที่นั่ง ตัวรองท็อปคันนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลย ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะคะ FC คนไหนที่สนใจคันนี้นะ รีบโทรมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ คุณลูกค้าพิงพาดูโครงสร้างแล้วก็รอบตัวรถให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ